สวัสดีครับ วันนี้เราพามารับชมกระบะทำมากินขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับอ่าคันนี้เป็น Mitsubishi Strada นะครับ สองจุดแปด จี แอล เอส ตัวท็อปสุดกระจกไฟฟ้านะครับ เครื่อง สองพันแปด นะครับ คันนี้สภาพหนึ่งในร้อยเลยนะครับ บอดี้ไม่เคยมีคนอะไรทั้งสิ้นนะครับ แคสซีสวยไม่มีผุไม่มีดาม ไม่มีบรรทุกหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีเขียวนะครับ เหนียวซับนะครับ เพิ่งทำนะครับ เงาฉ่ำทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ชื่อพี่ชายผมเองนะครับ ชื่อตรงเล่มนะครับ สวยๆ เงาฉ่ำมากๆนะครับสติ๊กเกอร์เบิกแท้ใหม่ทุกชิ้นนะ สติ๊กเกอร์เบิกแท้ใหม่นะครับ ล้อแม็กเป็นปาเจโร่ขอบ สิบเจ็ด ยางมิชลินใหม่ๆเลยนะ นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ชุดนี้ก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ นะ นี่ สวยไหม โอ้โห คันนี้สภาพ หนึ่งในร้อยนะ หาไม่ได้แล้วนะ Strada สภาพนี้นะ สวยมากๆนะครับ รถใช้งานได้จริงนะครับ เครื่อง สองพันแปด เดิมรหัส ซี เอ็ม สี่สิบ ติดเทอร์โบนะครับ ไม่ได้ทำไว้แรงนะครับ ทำไว้ใช้งานไม่ควันดำ เครื่องไม่โทรมแน่นอนนะครับ ดูแลมาอย่างดีนะสำหรับคันนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ภาษีพฤศจิกาปีหกเจ็ดนะครับ นะ สวยมากๆนะคันนี้ สภาพหนึ่งในร้อยเลยนะครับ ก็ว่าได้นะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวเบิกใหม่หมดนะครับ ชุดอินเตอร์ ชุดเทอร์โบทำมาอย่างดีนะ เครื่องยนต์ ซี เอ็ม สี่สิบ เดิมๆ ไม่เคยแกะ ไม่เคยซ่อมนะครับ นะ ดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มหัวลอยเทอร์โบนะครับ เป็น vacuum เทอร์โบแล้วนะครับ นะครับ ชุดเทอร์โบนะครับ ติดตั้งมาอย่างดี ขับขี่ดีเบาๆนะครับ ไม่กินน้ำมันนะ ย้ำนะครับ ไม่กินน้ำมันนะครับ คันนี้รถใช้งานที่บ้านจริงๆนะครับ นะครับ ชื่อที่พี่ชายผมต้องเล่มเลยนะครับ นะครับ นี่ดูบอดี้นะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ การันตีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม มาดูภายในกันบ้างนะครับ นี่ครับ พวงมาลัย power นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มองข้ามปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก รถตัวท็อปนะครับ นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าลายนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ นะ เบาะแคปยังสวยๆนะครับ วิทยุฟังได้นะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ไม่มีเด้ง ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ เรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะครับ นะ แอร์เย็นเฉียบมากๆนะคันนี้ นะครับ นะครับ นี่เดินนิ่งๆเลยนะ นี่ นะครับ เกียร์เข้านิ่มนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะ ใครเป็นสายมิตซูนะครับ มาโดนเลยนะครับ กระบะมีแม็กไลเนอร์ มีแอโร่ไลเนอร์นะครับ นะครับ ด้านท้ายด้านล่างไม่มีผุนะครับ นะ ถ้ามาดูเดี๋ยวยกดูได้นะครับ ไม่มีผุไม่มีอะไรแต่อย่างใดนะครับ สวยงามพร้อมใช้นะครับ นี่ฮะ ครับ ไม่มีคัสซีไม่มีผุไม่มีดามแต่อย่างใดนะ นี่ครับการันตีครับมาก้มดูได้เลยครับคันนี้ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ